หลอนในโรงพยาบาลเฉพาะทาง เรื่องราวของคุณนก ผู้ที่ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านระบบประสาท เนื่องจากมีปัญหาอาการติดสุรา คุณนกนั้นได้พบกับประสบการณ์ที่สุดแสนจะแปลกประหลาด ระหว่างการบำบัด เช่น ต้องเห็นชายชราคนหนึ่งที่มักจะถูกมัดเอาไว้กับเตียงในตอนกลางคืน และมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่เสมอ และเมื่อชายชราคนนั้นหายไปเพราะเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เขานั้นยังปรากฏตัวอยู่ในโรงพยาบาล และมักจะมากระชากคอคุณนก และในห้องใหม่นั้น คุณนกยังพบเรื่องราวที่น่ากลัว คือการเห็นผู้หญิงลึกลับคนหนึ่ง หัวเราะและกรีดอย่างน่ากลัว เมื่อคุณนกทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เหตุการณ์จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เชิญรับฟังกันได้ในตอนนี้เลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณนกครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เธอนั้นจำเป็นจะต้องเข้าไปรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านระบบประสาท โดยผู้ป่วยที่นี่ก็คือผู้ป่วยที่เกิดจากการเสพสิ่งเสพติด รวมไปถึงอาการเลิกติดสุราด้วย โดยผู้ที่จะสมัครเข้าไปรับการบำบัดนั้น จะต้องเซ็นรับการยินยอมเพื่อจะรับการบำบัด และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้ตามปกติ โดยไม่ถูกจำกัดขอบเขต เป็นระยะเวลาทั้งหมด 2 เดือน โดยทุกเย็นนั้นผู้ป่วยจะได้รับยาลดอาการอยากสุรา ซึ่งมักจะมีผลข้างเคียง เช่น ทำให้มีอาการซึม บางคนก็ถึงกับนั่งน้ำลายไหลเลยก็มี ซึ่งเตียงตรงข้ามของคุณนกนั้น จะมีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งแกมีอาการติดสุราเอามากๆ ช่วงกลางวันจะไม่มีใครพบเห็นกันเลย แต่พอถึงเวลาตอนกลางคืน แกจะมีอาการคลุ้มคลั่ง และจะถูกจับมามัดเอาไว้ที่เตียงอยู่เสมอ พอคุณลุงแกถูกมัดเอาไว้ แกก็มักจะมีอาการร้องเอะอะโวยวาย จนทุกคนนั้นจะต้องนอนฟังเสียงแกร้องอยู่อย่างนั้นจนกว่ายาจะเริ่มออกฤทธิ์และจึงพากันหลับไปได้ หลังจากที่คุณนกอยู่โรงพยาบาลนี้ได้เกือบเดือน อาการก็เริ่มดีขึ้น และก็สามารถอยู่ได้โดยไม่มีอาการอยากสุราอีกต่อไป จนใกล้จะออกจากโรงพยาบาล คุณนกก็เกิดอาการสงสัยว่าคุณลุงคนนั้นที่แกชอบร้องโวยวายอยู่แทบจะทุกวันแกหายไปไหน วันหนึ่งจึงได้ไปถามกับพนักงานคนหนึ่งที่ทุกคนในโรงพยาบาลจะเรียกกันจนติดปากว่า ป้า ป้าคนนั้นแกก็ตอบมาแบบไม่พอใจว่า ตายไปแล้ว คุณนกเองแกก็คิดในใจว่า อ้าว ทำไมตอบแบบนี้วะ ก็ถามดีๆนี่ ทำไมต้องพูดจาไม่ดีแบบนี้ด้วย สงสัยแกคงไม่อยากคุยกับเราหรอกมั้ง เพราะปกตินั้นป้าคนนี้ก็จะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดง่าย และไม่ค่อยอยากคุยกับผู้ป่วยอยู่แล้ว เหตุการณ์ผ่านไปจนมาถึงคืนหนึ่ง ในขณะที่คุณนกกินยาเข้าไปแล้วสักพัก คุณนกก็เห็นคุณลุงคนเดิมที่หายไปนาน แกกำลังเดินกลับมาพร้อมกับพยักหน้าทักทายคุณนก จากนั้นคุณลุงก็ได้ขึ้นไปนอนอยู่บนเตียง สักพัก ก็เริ่มออกอาการคลุ้มคลั่งเหมือนเดิมอีกครั้ง จนคุณนกรำคาญประกอบกับฤทธิ์ยาที่เพิ่งทานเข้าไปนั้น จึงได้พักและหลับไป โดยระยะเวลา 2-3 วันนี้คุณนกจะเห็นคุณลุงเดินมาเองแล้วก็โวยวายคลุ้มคลั่งอยู่อย่างนั้น จนถึงวันที่ 4 ซึ่งครบรอบ1 เดือนที่คุณนกได้มาพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ คืนนั้นเองที่คุณนกนั้นกำลังจะกินยา คุณลุงคนนั้นก็เดินเข้ามาพอดี พอแกเห็นคุณนกแกก็พยักหน้าให้ และคุณนกก็รีบกินยากะว่าจะได้หลับๆไป เพราะกลัวคุณลุงนั้นจะมาโวยวายอีก ในขณะที่ยานั้นเริ่มออกฤทธิ์ คุณนกก็เห็นคุณลุงเริ่มมีอาการกระสับกระส่ายผุดลุกผุดนั่งแล้วก็เริ่มร้องโวยวาย ขณะที่หนังตาของคุณนกนั้นกำลังจะเริ่มปิดลงเพราะฤทธิ์ยา แกก็เห็นคุณลุงนั้นขึ้นมากระชากคอคุณนก แล้วก็ตะโกนถามว่า
สงสัยอะไร มึงสงสัยอะไรกู
จากนั้นคุณนกก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย พอเช้ามาคุณนกนั้นก็ไม่เจอคุณลุงคนนั้นอีก จึงได้ลุกขึ้นไปเพื่อจะไปถามป้าผู้เป็นพนักงานดูแล แล้วคุณนกก็ได้ถามคุณป้าไปว่า ในคุณป้าว่าคุณลุงแกตายไปแล้วไงทำไม2 วันมาเนี่ยฉันยังเจอแกอยู่ พอป้าแกได้ยินแกก็รีบเถียงแบบเสียงแข็งกลับมาอีกว่า ก็บอกไปแล้วว่ามันตายไปแล้ว คุณนกก็คิดในใจ เฮ้ยสงสัยป้าแกแม่งจะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ยังมาโกหกกันอีก อะไรวะเนี่ย จากนั้นคุณนกก็ได้กลับไปที่เตียง แล้วคืนนั้นคุณลุงก็มาอีกแล้วก็มากระชากคอคุณนกเหมือนเดิมพร้อมกับพูดว่า
สงสัยอะไร มึงสงสัยอะไรนักหนา
พอตื่นเช้ามาคุณนกก็เก็บความสงสัยเอาไว้ไม่ได้ เหลือไปเห็นผู้ป่วยข้างเตียงที่มีผู้ใหญ่คนหนึ่งนอนอยู่ จึงได้ลุกมาแล้วก็เดินไปถามเขาว่าเมื่อคืนเห็นคุณลุงแก่ๆเข้ามาไหม ผู้ใหญ่คนนั้นก็รีบบอกมาว่า เฮ้ยไอ้หนุ่ม เขาบอกไปแล้วไงว่าตายไปแล้วตายก็คือตายไปแล้ว อ้าว งั้นที่ผมเจอก็ไม่ใช่คนดิผีดิ คุณนกก็เริ่มคิดแล้วว่าน่าจะถูกผีหลอกจริงๆเพราะตอนนี้มีคนมายืนยันให้แล้วถึง2 คน จึงได้ทำเรื่องขอจะกลับบ้าน ถ้าไม่ให้กลับขอย้ายห้องก็ยังดี จนคุณหมอที่มาตรวจคุณนกเป็นประจำก็ย้ายคุณนกนั้นไปอยู่อีกตึกหนึ่งซึ่งเป็นตึกสำหรับผู้ป่วยที่เตรียมตัวจะกลับบ้านโดยเฉพาะ ซึ่งตึกที่คุณนกไปนอนนั้นจะเป็นห้องรวม ในโซนนั้นจะมีทีวี และก็จะสามารถให้ผู้หญิงและผู้ชายอยู่ด้วยกันได้ ตอนนั้นคุณนกก็ได้ไปเจอกับเด็กสาวคนหนึ่งกับผู้หญิงวัย40อีกคน ก็เลยได้เข้าไปแนะนำตัวและนั่งคุยกันตามปกติ พอตกตอนกลางคืนผู้หญิงสองคนนั้นก็ลากเตียงมาชิดกัน แล้วก็ไปนอนที่ริมสุดของห้อง ส่วนคุณนกนั้นก็นอนอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพื่อนอนดูทีวี และก็สงสัยว่าทำไมสองคนนั้นไม่มาดูทีวีด้วยกัน และพอตอนเช้ามาคุณนกก็เลยแกล้งไปถามสองคนนั้นแบบสนุกๆว่า แงกลัวผีกันเหรอ แต่ปรากฏว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้ขึ้นมาเฉยเลย แล้วก็บอกว่า พี่ไม่เอาอย่าพูดสิ ส่วนผู้หญิงวัย40ก็บอกว่าอย่าพูดถึงเป็นดีที่สุด แต่คุณนกนั้นก็ยังกวนไม่เลิกและก็หยอกสองคนนั้นกลับไปอีกว่า โอเคไม่เอานะผีไม่มีหรอก พอถึงตอนกลางคืนอีกครั้งคุณนกก็ได้มานั่งดูทีวีเหมือนเดิมนั่งดูไปพักใหญ่ๆ ทีวีมันก็ดับไปเอง คุณนกก็เลยเดินไปเปิดมันอีกครั้งทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติ เมื่อคุณนกนั้นเดินกลับมานั่งที่เตียง ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุราวๆ20ต้นๆซึ่งเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เธอกำลังนั่งกอดเข่า แล้วเอาคางเกื้ออยู่บนเข่านั่งอยู่บนเตียงข้างๆถัดจากคุณนกไม่ไกลมากนัก คุณนกจึงได้เดินไปถามว่า อ้าวน้องชื่ออะไรอ่ะมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบแต่บอกแค่ว่า ขอดูทีวีด้วยนะ คุณนกก็ตอบกลับไปว่าอ๋อเชิญเลยครับน้องจะดูช่องไหนล่ะเดี๋ยวพี่ก็ไปนอนแล้ว ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง หญิงสาวคนนั้นผู้มาใหม่ก็นั่งนิ่งและนั่งอยู่อย่างนั้นในท่าเดิมแทบจะไม่ขยับตัวไปไหนเลย คุณนกจึงได้หันไปถามว่า จะนอนหรือเปล่าถ้าจะนอนน่ะเดี๋ยวพี่ปิดทีวีให้นะ ผู้หญิงคนนั้นยืดตัวขึ้น และหันมาบอกกับคุณนกว่า ไม่ต้องค่ะ ช่วยเบาๆเสียงหน่อยนะคะไม่ต้องเหมือนทุกวัน คุณนกก็งงและก็ชะงักตัวไปจากนั้นก็ถามซ้ำว่า ฮะอะไรนะ ช่วยเบาๆเสียงหน่อยค่ะ ไม่ต้องเหมือนทุกวัน ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยซ้ำย้ำอยู่คำเดิม คุณนกจึงปิดทีวีและหันหลังเดินไปกำลังจะไปล้มตัวนอน ตอนนั้นเอง เขานึกยังไงก็ไม่ทราบ จึงได้หันกลับไปดูผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ๆก็อ้าปากกว้างและส่งเสียงร้องว่า จากนั้นก็กรีดร้องสุดเสียง คุณนกรู้สึกตกใจและปวดประสาทมาก ทนฟังอยู่ 2-3 ครั้งจึงรู้สึกว่าแบบนี้มันผิดปกติแล้ว เพราะผู้หญิงคนนั้นทั้งหัวเราะและอ้าปากกว้าง มันผิดจากพฤติกรรมของคนทั่วๆไป จึงได้วิ่งออกไปจากห้อง แล้วจากนั้นก็ไปเจอบุรุษพยาบาลชาย2 คน พอบุรุษพยาบาลเห็นเข้าเขาก็ถามคุณนกว่าเอ้าหายดีแล้วเหรอ ออกมาทำไม ทำไมยังคลุ้มคลั่งอยู่อีกล่ะ คุณนกจึงรีบบอกไปว่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เลย แต่บุรุษพยาบาลกลับไม่สนใจ ซึ่งตอนนั้นเองคุณนกก็หันไปเจอเพื่อนผู้หญิง2 คนที่เจอเมื่อตอนกลางวัน โดยพวกเขาทั้งสองก็พูดกับบุรุษพยาบาลไปว่า เห็นไหมล่ะ มันมีจริง ขนาดคนที่เพิ่งมาใหม่เขายังเจอเลย แต่บุรุษพยาบาลก็ทำเป็นไม่สนใจ และไล่พวกเขาทุกคนให้กลับเข้าไป ซึ่งมันก็น่าแปลก พวกเขานั้นไม่ยอมเข้าไปส่งคุณนก เหมือนมีอาการกลัวๆอะไรบางอย่างอยู่ จากนั้นคุณนกก็ได้กลับเข้าไปในห้อง ซึ่งตอนนั้นทีวีก็ยังคงเปิดอยู่ แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับไม่อยู่แล้ว คุณนกพยายามทำใจ ขออย่าให้เจออะไรอีกเลย แต่พอดูทีวีไปได้สักพัก พวกเขาก็เจอเรื่องแปลกๆ นั่นก็คือทีวีมันเปลี่ยนช่องเองไปทั้งคืนเลย นับว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวเอามากๆ พอเช้าวันรุ่งขึ้น คุณนกก็ตัดสินใจว่ายังไงก็จะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว จึงได้โทรกลับไปหาญาติๆให้มาเซ็นชื่อเพื่อยินยอมให้เขาได้กลับบ้าน เพราะยังไงก็จะไม่ทนแล้ว ขืนอยู่ต่อไปถึงเขาจะเลิกเหล้าได้จริง แต่ก็คงจะกลายเป็นคนประสาทหลอนกลัวไปจนตายแน่ เรื่องราวทั้งหมดก็เป็นประมาณนี้ครับ คำถามก็คือ ชายชราคนนั้นคือใคร แล้วทำไมเขาถึงยังปรากฏตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ส่วนผู้หญิงลึกลับที่เจอในห้องใหม่ของคุณนก มีความเกี่ยวข้องอะไรกับโรงพยาบาลนี้กันแน่ หรือเหตุการณ์ที่คุณนกเจอนั้นมันจะเป็นความจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นอาการประสาทหลอนของคุณนกกันแน่ ทุกคนคิดว่ายังไงครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังเรื่องนี้กันจนจบด้วยนะครับ ซึ่งหากคุณผู้ฟังท่านใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยหรือแชร์ไอเดียกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลย และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวต่อๆไปของ ตำนานลี้ลับ สำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ